สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ จะพามาดูคอนโดค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คอนโดนี้จะอยู่ห้องอาชั้นสี่ค่ะ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ให้เช่าค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ อันนี้โซนรับแขก เดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอกค่ะ อ่ะ มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย ที่นี่สระว่ายน้ำจะเป็นระบบเกลือนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ฟิตเนสเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสอง อันนี้จะเป็นส่วนห้องนอนค่ะ ประตูบานนี้เปิดเข้าห้องน้ำได้จากในห้องได้นะคะ อ๋อ ห้องน้ำจะเป็นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ ห้องสวยเลยค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาทาง Praw Property ได้เลยนะคะ เพราะจะมีเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ช่อง Praw Property นะคะ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ เวลาที่แพรวลงคลิปวิดีโอจะซื้อจะขายหรือว่าปล่อยเช่าเนี่ยจะได้เห็นเป็น See First เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ